นี่อบไปได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ สีก็เริ่มแดงออกมาละ แต่ว่ายังนิ่มอยู่เลย ยังต้องอบต่อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมายัดกุนเชียงให้ดูนะคะ ยัดด้วยเครื่องอัตโนมือ <laughs> จะให้ดูว่าการทำกุนเชียงด้วยเครื่องอัตโนมือลำบากยากเย็นขนาดไหนนะคะ ไม่ได้มี เครื่องยัดเหมือนในโรงงานเนาะ ถ้าคนที่ทำเล็กๆน้อยๆทำกิโลหนึ่งหรือ2กิโลเนี่ยก็อาจจะยัดด้วยใช้คอขวดเนาะ คอขวดมาตัดตรงช่วงคอเนาะ แล้วก็มายัด แต่วันนี้ทำเป็น10กิโลเนาะ ก็จะมีเครื่องอีกแบบหนึ่ง ก็มาดูแล้วกันเนาะว่า ลำบากลำบนหรือเปล่า แต่ว่าสูตรกุนเชียงไม่ได้บอกนะคะ เพราะว่า จะมาให้ดูขั้นตอนการยัดเฉยๆ นี่คือ ตัวเครื่องนะคะ หลังจากประกอบตรงนั้นไปแล้วสำหรับส่วนที่จะยัดไส้ เดี๋ยวจะดึงตรงนี้ออกมานะคะ เพื่อที่จะเอา ส่วนผสมของกุนเชียงใส่เข้าไป เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง ดูกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือกุนเชียงที่หมักแล้วก็ตีแล้วเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เหนียวแล้วก็เด้งๆด้วย ลองเอาไปจี่ในกระทะชิมดูละ อร่อยมากเลยเขาบอก ใส่เหล้าจีนไปด้วย จะใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง โอเค ครัวก็จะเล็กๆหน่อยนะตรงอ่าง เพราะปกติทำอยู่ที่ร้านไง วันนี้เอามาทำที่บ้าน นี่นะคะ ข้างในของตัวนี้ เดี๋ยวก็จะเอาส่วนผสม ใส่เข้าไป ฟาดลงไป เอาส่วนผสมฟาดลงไป <laughs> เพื่อเป็นการไล่อากาศด้วยนะ นี่ดูนะคะว่าทำยังไง เนี่ยเราจับอย่างนี้ แล้วก็ฟาดปั๊มลงไปเลย เราจะทำให้เขามีอากาศน้อยที่สุด แทบจะไม่มีที่อากาศเนาะ เนี่ยฟาดลงไป มันจะไม่ค่อยอยู่นะ ปั๊มลงไปเลย นี่นะคะ ใส่ลงไปจนเกือบเต็มนั่นแหละค่ะ 10 กิโลเนี่ย ถ้ามานั่งยัดด้วยมือเนี่ย คืนนี้ก็คงจะไม่เสร็จละมั้ง นะคะ ใส่เข้าไป เต็มประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวยกไปใส่กับตัวหลักนะคะ ตัวหลักนี้ก็ตั้งติดยึดไว้กับโต๊ะนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ติดยึดเอาไว้นะเวลาเราหมุนตัวเนี้ยเพื่อที่จะยัดใส้กรอกเนี่ย เวลาเราหมุนเนี่ย เจ้าตัวนี้เขาก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาซึ่งมันจะทำงานไม่ได้เลยนะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะหมุนขึ้น หรือหมุนลงเวลาจะยัดก็หมุนลงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเอาไส้ใส่แล้วล่ะ ต้องพรมสักหน่อยนะคะ พรมให้เขา เปียกสักนิดนึง จะได้ใส่ไส้เข้าไปได้ง่ายๆ นะคะ ทดลองอันเล็กก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ work เดี๋ยวจะมาเอาอันใหญ่ใส่อันที่เคยใช้ ใส่เข้าไป เท่าที่จะใส่เข้าไปได้ ได้เส้นยาวๆเดี๋ยวค่อยมานั่ง ตัดเอามาทำเป็นคู่ๆเนาะไส้อะไรนะกุนเชียงใช่ไหมเป็นคู่ๆ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย ได้อีกอยู่ โอเคพอไว้ก่อน เผื่อว่าบางทีเราทำไปเพลินๆส่วนผสมในที่ใส่ไปเมื่อกี้หมดเราก็ต้องมาถอดออกเพื่อที่จะไปเติมอยู่ดี เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะคะ ดูขั้นตอนต่อไป ใช้ดีนะเครื่องเนี้ยแล้วไม้นี้ก็ต้องมีนะคะไว้จิ้มเวลามีลมอยู่ในไส้ก็จิ้มให้ลมออกนะคะ หมุนตรงนี้ หมุนขึ้นหมุนลง ส่วนพลาสติกเห็นไหมคะที่ผูกเอาไว้น่ะคือไม่ให้เครื่องเขาเลอะกับส่วนผสมของเรา ก็ทำความสะอาดเครื่องง่ายดี เริ่มหมุนลงละ ตอนแรกๆก็จะมีลมออกมาหน่อยก็เลยไม่มัดนะคะตรงปลายปล่อยไว้อย่างนี้แหละลมเขาจะได้ออกได้สะดวก นะคะมีลมออกมา รู้สึกจะฝืดๆนะ อันเล็กเนี่ย รู้สึก จะหนักมือ ฝืด ใส่จะไม่โอเคละสงสัยจะ เปลี่ยนเอาอันใหญ่ใส่ดีกว่า มันไม่ค่อยออกมาน่ะ เปลี่ยนเอาอันใหญ่ เคยใช้เนี่ยไงง่ายดี เนี่ย โอเคหมดไปละ เดี๋ยวออกไปเติมอีก หลังจากเติมไปอีกรอบหนึ่ง แป๊บเดียวเสร็จขั้นตอนการยัดเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ก็จะมาเสียเวลาอีตอนที่มาผูกนี่แหละ ผูกเป็นคู่ๆแล้วก็รีดให้เขาไล่ลมเนี่ยนะ ก็เสียเวลาพอสมควร อยากจะกินก็ต้องทำนะคะเพื่อนๆอยู่เมืองนอก ทำเองก็ถูกปากเนาะเราชอบแบบไหนรสไหนเราก็ปรุงเอา แล้วก็ถูกหลักอนามัยด้วย นะคะ ทีนี้ก็จะมา ทำให้เขาเป็นคู่ๆเยอะเลยวันนี้จะเสร็จกี่โมงเนี่ย จะเยอะไปไหน เนี่ยค่ะ นะอันนี้จิ้ม มันจะมีลมอยู่เป็นช่วงๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้เท่าๆกัน ต้องค่อยๆทำนะคะ ทำแรงเดี๋ยวก็แตกอีก ไม่ค่อยจะทำบ่อยหรอกเพราะว่า เรื่องเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยจะซื้อกินนะ ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกเนี่ยส่วนมากก็ถ้าอยากจะกินก็ทำเอง ไม่ทำเป็นคู่ เห็นไหมอะ สักประมาณแค่นี้เดี๋ยวจะเอาไปห้อยอบในเตาอบเนาะถ้าทำยาวไปเดี๋ยวจะ หากรรไกรก่อน ทำยาวไปเดี๋ยวมันห้อยไม่ได้ นะคะ โอเค ได้แล้วหนึ่งคู่ ไล่ลมออกดีๆ โฮมเมดเนาะ อันนี้ผอมอันนี้อ้วน เป็นไร เรียงไว้ก่อน ทำต่อ เสร็จแล้วค่ะนั่งมัดไปนานสองนานกุนเชียงอันนี้คือ ยังไม่ได้ตากนะคะ แดดไม่มีตากหรอกค่ะคือฝนตก อบเอานี่ส่วนหนึ่งก็อบอยู่นะคะ อบใช้ระบบพัดลม ส่วนหนึ่งก็ค่อยๆทยอยทำไป ก็นี่ ส่วนไซส์ก็แตกต่างกันไปเนาะ เล็กบ้างใหญ่บ้าง เหลือ ใหญ่เล็กก็ โฮมเมดเนาะ อย่างนี้แหละ คนก็ยังมีสูงมีเตี้ยเนาะ กว่าจะได้เพื่อนๆเอ้ยกว่าจะเสร็จเนี่ยเนาะ เราไม่ใช่โรงงานอ่ะเนาะทำด้วยมือ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อกินนะถ้าทำขายนะถ้าเขาทำด้วยมือเนี่ยนะ ถ้ามันแพงก็อย่าตินะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันกว่าจะได้เนาะ กว่าจะได้แต่ละกิโลกว่าจะได้แต่ละนั่นก็ใช้เวลา ถ้ามันอร่อยอ่ะก็อย่าไปติเขาเลยนะคะ อันนี้ทำเนี่ย ก็ดูก่อนถ้ามีคนซื้อก็จะขายแต่ ก็จะเก็บไว้ในช่องแข็งนะเพราะว่าลูกๆก็ชอบกินตัวเองก็ชอบกิน เดี๋ยวจะทยอยอบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูส่วนที่อบเอาไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ย อบไฟต่ำเลยนะ อบไฟต่ำสุดต่ำสุดได้50นะเตาอบอันนี้ ก็จะอบไปสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วแต่ เวลามี ถ้า คงไม่เอาไปตากแดดหรอกเพราะว่าไม่มีมุ้งกางให้เขากลัวว่าแมลงวันจะมาตอมเนาะเนี่ยก็ค่อยๆอบไปค่อยๆทำไป เดี๋ยวจะไปเอา เตาอบอีกอันนึง มาช่วยอบด้วยไม่งั้นถ้ารอเตาอบอันนี้มันก็จะช้าไป สำหรับการห้อยก็ดูนี่เลย วิธีการ ใช้ไม้ช่วยนะคะเพราะว่า มันจะได้ห้อยได้ ถ้าเอาวางบนตะแกรงเลยเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ากุนเชียงเราจะเป็นรอยไง ก็ไม่อยากให้เขาเป็นรอยเนาะก็เลยทำแบบนี้ นะคะ อบต่อไป นี่อบไปได้ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ สีก็เริ่มแดงออกมาละแต่ว่ายังนิ่มอยู่เลยยังต้องอบต่อ นะคะเอาออกมาพักก่อนเอาอันใหม่ๆเข้าไปอบบ้าง แล้วเดี๋ยว จะทยอยอบไปเรื่อยๆให้แห้งๆ ทำเยอะเลย นี่ค่ะไส้ อะไรนะกุนเชียง โอ้ยเนาะสมองยังต้องตากต่ออีก นะคะเพราะว่า เขายังไม่แห้งดีต้องตากให้แห้งเนาะกุนเชียงเนาะ ก็เลยวันนี้คงจะไม่ได้ทำเมนูอะไรให้ดูนะคะและอีกอย่างหนึ่งคลิปก็ค่อนข้างจะยาวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ มายัดกุนเชียงให้ดูนะคะด้วยเครื่องที่มีอยู่นะคะว่าใช้ดี ยัดใส้กรอกหรือยัดกุนเชียงได้เร็วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องนะคะสำหรับสูตรนั้นถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจก็ อยากจะแบ่งปันนะคะ สำหรับวันหน้าอาจจะมามีเมนู กุนเชียงมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ